โอเค สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไปตกปลากันนะครับ มีเด็กร้องงองแง ก่อนเปิดเทอมนะครับ ให้พาไปตกปลาใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็วันนี้จะไปกันที่บ่อ เจ เจ เอส นะครับ ที่ พานทองหรือพนัสอะไรเนี่ยแหละ ผมก็ไม่เคยไปหรอก แต่ว่าเพื่อนแนะนำมานะครับ เป็นเพื่อนตกปลาสมัยเด็กนะครับ ก็ ชื่อแอดนะครับ เขาตกอยู่บ่อนั้นเป็นประจำนะครับครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะออกกันตั้งแต่เช้านะครับ ก่อนออกก็แน่นอนครับ ผมก็ต้อง นี่กันแดดสองตัวนี้นะครับ ผมว่าทาแล้วอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ผมยิ่งตัว Extreme นี่นะครับ ผมของ Sunzapper เนาะ นี่ นะครับโคตรดีนะครับ ทาทีเดียวอยู่นะครับ หลายชั่วโมงเลยนะครับ สามารถลงน้ำได้ด้วยนะครับ กันแดดนี้เพราะว่าผมใช้ตั้งแต่ ตอนที่เล่นกีฬาทางน้ำเนาะก็คือเล่นพวกเซิร์ฟพวกอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตอนนี้มาตกปลาก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปเล่นเซิร์ฟก็ใช้อีกนะครับผมอ่ะส่วนตัวนี้นะครับผมตัวสีส้มนะครับ เป็นตัวใหม่นะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ออกแดดจัดนะครับ ตัวเนี้ยทาแล้วบางเบามากนะครับ ผมเป็นผู้ชายจริงๆผมไม่ชอบทาครีมกันแดดเลยแต่ว่าตัวเนี้ยแม่งเจ๋งตรงที่ว่าแบบมันไม่เหนอะเลยทาแล้วมันซึมเร็วมากนะครับโคตรดีนะครับผมอ่าแนะนำคุณผู้ชายนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปส่งอีกกันเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มีคนสั่งใครสนใจสั่งผมได้นะครับ ผมเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ผมโอเค วันนี้เราเดินทางกันไป มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเช็คกันก่อนว่ายังไงนะครับ อ่าเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ บ่อไม่ใหญ่นะครับบ่อไม่ใหญ่ น่ารักน่ารักนะครับ อ่ะขนมปังถังละสามร้อยบาทนะครับมีอะไรบ้างดูโอ้โห โอ้โห
ทั้งวันน่ะ
ตกตายครับอย่างเงี้ยตกตาย เอาแล้วไม้แรกของโตโน่เป็นไงฟูว้า
วายพูดเยอะเลยวาย
ล้อโน่ไว้เยอะ ดูสิ เราจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยฟูเหมือนกัน ไม้แรกฟูไปนะครับ คือเหยื่อขนมปังเนี่ยเป็นเหยื่อที่ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับแล้วก็ ไม่รู้น้ำหนักนะครับ แล้วก็อีกอย่างเรายังไม่ได้ล้างสาย นี่โทษไว้ก่อนว่ายังไม่ได้ล้างสาย
มา
อ่าดูของโน่ไม้สองก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยฟูเปล่า โอ้ไม่ถึงอ่ะโอ้ยังไม่ถึง
ไม่พูดอ่ะแต่ก็ไม่พูดนะ
อ่าอ่าอ่ามันท้ามันท้าแล้ว
ผมนี่หว่า
โอ้ยเกินกว่าเยอะโน่ มันท้าทายเราอ่ะ เด็กมันท้าทายอ่ะ
เราวัดเลยตัวแรกใครมาก่อน
อ่ะ มันท้าว่ะ มันท้าทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเราก็มีฝีมือกันนะเราสอนมันนะเว้ย
อืม
แพ้ไม่ได้นะ ดูดูดู ของ
ล้ม
ของโน่แค่ดึงดึงนะของเราไม่ดึงเลยนะ
ล้ม เนี่ยแรงต้องผมคิดผม
ไม่ได้นะงูแรงดี ใครตีที่หลัง
พี่
เออเออไม่กินก่อนนะ
ปลาปลามันเล็กปลานินมันดึงไม่ไป ปลานินตะเพียนมันดึงไม่ไปพี่
กำลังจะบอกให้โน่ดูนี่ดูคันให้หน่อยเลยจะไปเข้าห้องน้ำปวดขี้
บายไม่ต้องขี้แล้ว
ไม่ทัน ยังไม่ทันได้ขี้โอ้โห
บาย
อยากช่างว่ะ โอ้โห ตัวแรก
ไซ
ตัวแรกก็หอบเลยอ่ะ
จะพักแล้วเหรอพี่
อุ้ยปลาที่นี่แรงดีจริงแรงโคตรดี ไซส์ใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้ไซส์น่าจะ ที่ว่ามีสามสิบกว่านะ สุดยอดเลยไม้แรก หมดแรกแล้วอะ
เดี๋ยวไปปั้นอย่าตีก่อนพี่
<laughs> ไม่อยากตีแล้วกลัวกลัวเจออีก
เดี๋ยวผมเยอะให้
เออเอาเดี๋ยวให้โนนเยอะ ปลาอะไรไม่รู้กระตุกกระตุกอีกแล้วนะกระตุกเก่ง
มันผมอ่ะเอาไว้ชนสายเปล่า
เออสงสัยปลาชนสาย โตโน่โตโน่ โอ้ยวาย แก้เอง รีบแก้ด้วย เดี๋ยวปลากิน
ปูนไม่ออกด้วย
โถ่เอ้ยร้องจะมาแข่งกับเราตียังฟู่อยู่เลยว้าย
นี่แล้วได้สามไม้พี่ก็ฟู
ว้ายนี่นี่นี่อะไรเนี่ย
นิดนิดหน่อยหน่อยนะ
โอ้ย เป็นขนมจีนเลยอ่ะ <laughs> ตายโน
Two hours later.
เอาแล้วตัวแรกของโตโน่ครับ ไปไป เอาแล้วเอาแล้วไหวเปล่าไอ้หน
ชิวๆ
ู
เออลางหัว
อัน อ่ะลากเข้ามาลากเข้ามาลากเข้ามา อ่ะยอนยอนเอ็นโอเค
เออ
เอาแล้วก็โอ้ โห
ใหญ่อยู่นะ
โอเคสวยงามโอ้ยใช้ได้
ของหายากเลย
เยอะบ่อนี้ก็โพ่เยอะ
ใช่เหรอ
เออ ปลาบึกนี่ปลาบึกปลาสวายหายาก
โม้เปล่า
จริงๆ
อ้าย
โน่รู้อะไรไหม
ครับพี่
วันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะพี่เหมา บ่อตกปลาบ่อเนี้ยให้โน่เว้ย อ้าวดูดิถึงไม่มีคนเลยเห็นปะ
มันมันอังคารเปล่า
เฮ้ยพี่เหมา พี่เหมาเลยบอกว่าเฮ้ยคนอื่นห้ามวันนี้ ให้โน่ตกให้สาแก่ใจเลยก่อนเปิดเทอม
เขาเหมาได้ทั้งวัน
ปกติเหมาทั้งวัน
อืม
ก็พี่เหมาแค่มีคนมาไงถ้ามีคนมาเมื่อไหร่พี่ก็ไม่ไม่เหมาละ เออ
เอา เอาไอพี่
เว้ยตัวเดียวอะ วางคันเลยอะเหนื่อยเนี่ยหมดแรง
แรงโคตรดี น่ากระโห้กระโห้
โอ้โห อะไร
ก็กระโห้อะ
กระโห้ตัวน้อยเดียวทำมาอุ้ยแรงดีถูเอ้ย
ก็แรงดีอยู่นะ
แล้วร้องเบ็ดไม่ออกเอ้ยลอกไม่ออกเลยเบรกไม่ออกเลยโอ้
อืม
ยตัวน้อย
มันออกมันออกช่วงตอนตอนใกล้ถึงไง
ขี้หมู
โหหน่อย
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ตกแต่เหยื่อขนมปังเลยนะแบบแทบจะไม่ตกเหยื่ออย่างอื่นเลยนะครับแบบชินกับเหยื่อขนมปังมากเลยแต่ว่า พอเนี่ยกลับมาตกปลาอีกรอบนึงเนี่ย ไม่ได้ตกเหยื่อขนมปังเลยเขาใช้ลำกันหมดเลยก็มีบ่อเนี้ยที่ใช้ขนมปังเนาะ ก็ไม่ค่อยชินเลยอะรู้สึกว่ามัน <laughs> มันเบามันก็ตียากเนาะเออแต่ก็ได้อยู่พอเอาตัวรอดได้เรียกงี้ป่ะพอเอาตัวรอดได้ โน่อาจจะไม่ได้ชอบตกปลาก็ได้นะเว้ยโน่อาจจะชอบแก้ฟูก็ได้เนาะ เพราะว่าก็เห็นฟูบ่อยกว่าตกอีกอะ <laughs>
มาอะไรก็ไม่รู้ มาอะไรเนิบๆเลย
นินมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้ว ปลานินได้ปลานินโอ้ ไฟโอเคอยู่นะทำไงดีเนี่ย ขอกระชังเขาเหรอ เอากลับบ้าน
ผมวิ่งไปขอ
เออลองวิ่งไปขอกระชังเขากัน <laughs> ได้ปลานินอุ้ยไซส์กับโลอยู่นะ เลอะเลยเลอะเลยใช้ได้เลยปลานินแจ๋วเลยครับ สองแต้มนะ
ครับพี่
ทันป่ะ ไม่ทันแล้วมั้ง
ฮัน ฮัน
โอ้ไม่ฟู่ไปครับ แตก <laughs> ไม่ฟู่แต่แตก
พูดแตกเออที
อ่ามาพักกินข้าวเที่ยงกันนะครับ ข้าวเที่ยงวันนี้เป็นมาม่าผัดขี้เมานะครับเพื่อนผม ไอแอดนะกระซิบมาว่าที่บ่อนี้ มาม่าผัดขี้เมาคือทีเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมกัน คำแรกเป็นไง
อร่อยอร่อย
อืม เออว่ะอร่อยจริง อืมก็ดีอ่ะ ผมสั่งแบบเผ็ดน้อยไปนะ เออเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะครับก็กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ ตีใหม่ไปอีกสองสามไม้ก็ ปลาลากตลอดเลยนะแฮกแล้วก็หยุด หายหยุดแฮก หาย วัดก็ไม่ติดนะครับ คุณลุงเจ้าของบ่อเขาบอกว่าปลาที่นี่กินระแวงนะครับก็ เลยเปลี่ยนเบ็ดให้มันตัวเล็กลงนิดนึง นะครับก็ไปแล้วไปแล้วไปเนี่ยพอลากตึงแล้วก็ปล่อยมาแล้วเนี่ยมา ไปแล้วพอดี อ่ะเนี่ยปล่อยอีกแล้วเห็นนะฮะเห็นไหมเห็นไหม นะ ปล่อยอีกแล้ว เมื่อกี้มีเด็กงอแง เด็กบอกให้ตีให้หน่อยตีให้มันฟูตีให้มันไปตีไปไม่ไกล งอแงให้เราตี
พี่ตัวครับตีหน่อยครับ
พูดอะไรไม่ได้ยิน
พี่ตัวครับตีหน่อยครับ
อ่าโอเค เอาเอาแต่ก็
อืม
ถือว่าได้แต้มนะครับ
แต่ดึงสแลกเชียว
เฮ้ยผมก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะ
อืม
เกิดปัญหาตรงนี้ว่าหนึ่งคือ ปลานิลกวนนะครับกวนหนักมากตอนนี้คือตีลงไปเนี่ยแม่งลากเลยแวดแวดลากกันมาเป็นปลานิลปลานิลนะครับลากนึกว่าปลาปลาบึกนะสองก็คือกล้อง GoPro เราน่าจะ heat นะครับดับไปแล้วนะครับตอนนี้กำลัง รอให้มันเย็นอยู่นะครับต้องเปิดไว้นะฮะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเนาะก็ ใช้กล้องมือถือถ่ายเลยแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าภาพมันแปลกๆอะไรหรือยังไงก็ ขอโทษด้วยนะครับ อี พี นี้นี่โหวุ่นวายมากหนักมากนะครับ เฮ้ย
เราสอง
ปลาจะกินได้ไง ขึ้นฝั่งอีก
ติดไหม วาย
ติดอะไรไม่รู้ฝั่งนู้น
ก็อย่าพี่ หลุดหรือขาด
ปลาจะกินได้ไงตีกันไปบนฝั่ง เลย เลยบ่อ
ไปย้อนป่ะพี่ อยู่ไหม
ไม่ได้ ลากอีกแล้วแล้วก็หยุดนะครับ ไปแล้วไปแล้วสายไปแล้ว สายไปแล้วตั้งกล้องไม่ถูกเลยงง งงว่าจะกินหรือไม่กิน สายตึงแล้วก็ หย่อนนะ โอ้เมื่อกี้นะครับดึงปล่อยดึงปล่อยดึงปล่อยอยู่ สรุปพอจะเอาเบ็ดขึ้นมานะครับ นี่ ยี่สก น่าจะมีสองโลกว่านะครับตัวนี้ จริงๆน้องปลาอีกหนึ่งตัวที่อยากได้นะครับก็คือ Redtail นะครับอยากเห็นเขาตัวเป็นๆยังไม่เคยเห็นเลยนะครับแล้วบ่อเนี้ยมีเมื่อกี้ก็ขึ้นมาสะบัดหางให้ดูอยู่หลายตัวอยู่นะครับแต่ก็ยังตกไม่ได้นะเออเห็นเขาตกได้กันก็ใช้ขนมปังเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยเนี่ยขนมปังบ่ออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ปลาอะไรมาลุ้นกันอีกทีนึง แต่มีให้เยอะนะ มีให้เยอะนะ
อืม เลด Redtail
เออ อยากได้ Redtail อยากดู อยากดูตัวเป็นๆ
อืม <laughs> ไปหาตามร้านขายปลาอะไรมั้งพี่ พี่ตัวนี่กี่แต้มวะเนี่ย
ตัวที่หกแล้ว
โอ้ โหไม้ตัวตัวเดียว
นี่ไง
เลดเทล
Redtail จริงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ย
Redtail
นี่ครับ Redtail ด้วย
จริงๆด้วย โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้
อืม อืม
ตัวน่ารักมาก เอ้าเร็วปล่อยเร็วปล่อยเร็วตัวน้องเริ่มแห้งแล้ว โอ
ใช่ไหมตัว้
อยากได้เห็นก็ได้เห็นจริงๆนะครับ แต้มที่หกแล้วนะโน่
แต้มเดียวอะ
โน่ โน่ทำโน่เป็นไงอยู่มาดูของโน่ โน่ โน่กินขนมจีนอยู่นะครับตอนนี้ เห็นไหม Redtail เมื่อกี้สวยมากเลย ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยนะครับ เคยเห็นแต่ในคลิปนะ เออ ก็แปลกไปอีกอย่างนะ ตัวอ้วนมากนะครับ ตัวแบบช่วงหัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็สีสันสวยงามมาก น่ารักมากครับ ปล่อยน้องไปละ แต้มที่หกของเรานะครับ ผมก็ยังรออยู่นะ ยังรอปลาบึกอยู่นะ ปลาบึกแน่นอนตัวนี้ แน่นอนดึงขนาดนี้ สี่โมงเย็นตรงเป๊ะนะฮะ แล้วโอ้โหใส อ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดึงไว้ก่อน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  หย่อนคัน หย่อนคัน โอ้โห ใส เฮ้ยปลาสตับบี้ ปลาสตับบี้ตัวใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใหญ่มาก นี่ลอกอะไรนี่ดู ไซ ใหญ่กว่าโตโน่อีก เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วปล่อยน้องไปนะครับ อ่าตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ก็ ใกล้ที่จะกลับแล้วนะครับ บอกเขาปิดประมาณห้าโมงครึ่งเนาะเราก็ใกล้ละตีอีกสักไม้สองไม้อะไรเงี้ยก็จะกลับละ เอ่อ มารีวิวบ่อนี้กันหน่อยนะกันเนาะผมว่า เอ่อบ่อ โอเคนะแจ๋วเลยอะแบบแบบธรรมชาติดีนะครับ แล้วก็ คือผมว่าเจ้าของก็กันเองน่ารักมากนะครับผมแล้วก็อาหารก็อร่อยนะครับปลาก็กินทั้งวันนะก็กินทั้งวันเลยแต่ว่า มันมีนิดนึงมันมีทริคเว้ยทุกคน คือทุกคนเห็นสุดสุดบ่อไหมตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะอาจจะซูมให้ดูเนาะอ๋อโอ้อยู่นู้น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 อ่าตรงตรงเฮ้ย นี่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 เออตรงนู้น นะครับ คือ ต้องตีให้ถึงสุดบ่อนะ เพราะว่าปลามันจะอยู่ชายขอบฝั่งนู้นเนาะ แล้วความยากก็คือถ้าตีไม่ถึงอ่ะ มันก็ไม่กินนะครับ ตีห่างมาสัก ห้าเมตรนี่ต้องลุ้นแล้วว่ามันจะกินไม่กินเนาะ แต่ถ้าตีถึงอ่ะมันกินจริง นะครับ แต่ถ้าตีเลย ก็ ก็ขึ้นฝั่งฝั่งนู้นไปเลยนะครับ ฉะนั้นมันต้องแบบ โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้อง มันต้องเป๊ะมากอ่ะ เออ นี่คือแบบ challenge เลยนะ เออ แล้วก็บรรยากาศนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ วันนี้ผมเหมาบ่อให้โตโน่นะฮะ มีกันอยู่สองคนทั้งวันเลย ได้เจอหลายปลาเลยนะ ก็มีทั้งบึกนะครับ ปลาสวายนะ แล้วก็มียี่สก แล้วก็มี มีนิล มี Redtail นะครับ วันนี้เราก็ได้นิลกลับบ้านประมาณสองโลนะครับ เดี๋ยวให้โตโน่ไปทำกิน นะ เห็นโตโน่บอกอยากได้ปลานิลอยู่ นะครับ อ้อกระโห้ด้วย โตโน่ตกได้กระโห้นะครับ ตัวหนึ่งไซส์สวยเลย ใหญ่อยู่ นะครับ เอาละ เราจะใกล้จะกลับแล้ว งั้นเดี๋ยวเรา ลากันไปเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ ใครที่อยากมาที่นี่นะครับ ก็ search Google เลยว่าบ่อตกปลา เจ เจ เอส นะครับ เจ เจ เอส Fishing นะครับผม ก็น่ารักที่นี่กันเองมากเลย วันนี้โน่ได้กี่ตัว
ตัวเดียว โคตัวเดียว
อยากจะแข่งกับพี่อีกไหม
แข่ง
เอ้ย มันไม่ยอมอ่ะ ชนะเด็กภูมิใจ เมื่อกี้จะกลับอยู่แล้วนะ ดึงเบ็ดขึ้นมา ดูปลานิล ไซส์เท่าไหร่วะ โอ้โหน่าจะมี
สองโลได้อะ
น่าจะมีสองโลอะครับไซส์เนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ได้แค่หัวปิดได้แค่หัว
โอ้โห ใหญ่มาก เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละกลับบ้าน โอเค โน่ งี้มันก็สรุปว่าพี่ได้แปดตัวดิ
มันจบคลิปแล้วพี่แล้วพี่บอกจบแล้วพี่บอกจบแล้ว
อ่าโอเค โอเค มันจบคลิปไปแล้วนะโน่นะ มันจบคลิปไปแล้ว
ไม่นับไม่นับไม่นับ
นับไหม
จบไม่จบไม่นับ
สั่นไปหมดทั้งตัวแล้วนะครับ โดนปลาใหญ่นิดๆหน่อยๆโถ่เอ้ย
รู้ได้ไง
ดูดิ เก่งงึกงึกงึกเลย ย้อนย้อนย้อนคันย้อนคัน ย้อนคัน เอามาช่วยพี่ เอา เขาขึ้นทางนี้นี่นี่